ถ่ายธรรมชาติ ถ่ายธรรมชาติสวยๆ นี่ทางไปนาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นสวัสดี เอฟ ซี ช่องสไตล์บ้านนาชาแนล นี่พาหลานเลย ขี่รถชม ชมวิวทางไปนาจ้าพี่น้อง ธรรมชาติยามมื้อเช้า สวยๆ แต่แดดเป็นตะฮ้อนครับพี่น้อง มัน พามาชมไร่แตงโมคือเก่าล่ะจ้า เห็นบ่ ดูประตู เฮ็ดซุ้มประตูพร้อมนี่พี่น้อง เฮ็ดซุ้มประตูทางเขาให้ให้ไผให้มัน แล้วนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่สองอย่างเลยพี่น้องให้อ้อยก็ให้มัน ช่วงนี้อ้อยก็สิอั่น อยากบางแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเผากันไปเบิดแล้ว เผาอ้อยกันไปเบิดแล้ว ช่วงว่าหันเผากันมานึ่งมาเนืดจ้าพี่น้อง เอฟ ซี อุ้ยดูสิเนี่ยเถียงนา ตะวัน อันนี้มันต้นนี่ยังไปเบิ่งก่อน เดี๋ยว สิถ่าย สงสัยสิแม่นไอ้ไอ้นั่นต้น บ่แม่นไอ้ไอ้ เขาเอิ้นต้นนี้หยังก็ล่ะพี่น้องดอกหยังก็ล่ะดอกงิ้วผาบ่ นี่ ต้นงิ้วพี่น้อง ต้นงิ้วผาดอกงิ้วผา มันโลนเบิดแล้วพี่น้องช่วงที่มันนั่น ช่วงที่มันไอ้ หลายๆอยู่บ่ได้มาเบิ่งมีสองต้นปุ๊บต้นหนึ่ง มีสองต้นจ้า เอฟ ซี หล่นเต็มเลย มันหล่นเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่กลางมันพี่น้อง ต้นไม้ก็ร่วงโรยตามกาลเวลานะจ๊ะ หน้าแล้ง หน้าแล้งก็จะประมาณเบิ้งจิตเว้นพี่น้อง งามบ่จ้าบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ช่วงเช้าๆจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไร่แตงโมล่ะจ้าแต่ว่าเพิ่นเอาแตงโมออก เพิ่นสิเว้นเพิ่นเพิ่นสิบ่ได้อั่น เพิ่นสิบ่อั่นปลูกติดกันเด้พี่น้อง ช่วงนี้ปลูกช่วงอีกช่วงหนึ่งก็สิเว้นจ้า พอรอบต่อมาก็สิเว้นพี่น้องอืม บรรยากาศบ้านเราสวยๆ ที่นี่บ้าน หัวสนามอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ รถมาแล้วรถมาแล้ว รถใครไม่รู้คุณ อันนี้ก็เป็นอัน สวนอ้อยเพิ่นละจ้ะนี่เผาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว บริเวณนี้เป็นป่าอ้อยเบิดพี่น้องเวิ้งนี่ เบิดระวือระวืดนี่ล่ะเวลานั้นก็เผาแข่งกันสนั่นเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปฮอดนาก่อนจ้ะสิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของท้องนา ดอกหญ้าพี่น้องถ่ายดอกหญ้าให้เบิ่งบาด ดอกหญ้าหญ้าแล้ง พายางลงห้วยพี่น้อง สิพาไปเบิ่งไอ้เตาอัน ไปเบิ่งเตาถ่านเขาเจ้า มันยังใส่เราเอาถ่านออกหรือบ่นั่น เพิ่นเอาถ่านออกแล้วพี่น้อง จะพามาดู คาถาเข้าไปนอนไหมนะคาถา เข้าไปนอนไหม เตาเผาเพิ่น มันเผาถ่านคนไปใส่ละคือเห็นแต่ไฟ คือเห็นแต่ไฟหินหินอยู่ พาไปเบิ่งเตาเผาพี่น้อง <coughs> ผู้ใดเคยเห็นบ่ เตาเผาถ่านมันเตาเผาคนเด้ กระทา <laughs> เข้าไปอยู่ไป เข้าไป กระทายาน เอาก็บ่เอาฟืนเข้านอนนี่เนาะ สงสัยเพิ่งสิขุดเพิ่งสิเคลียร์ไปเด้นี่เพราะว่า ได้ยินว่าเพิ่นมาเผาถ่านอยู่ ผู้ใดเคยเฮ็ดแน่จ้าพี่น้องแบบนี้ ว่าฟืนเจ้าของบ่เคยเฮ็ดดอกจ้าเกิดมาโดนแล้วล่ะแต่บ่เคยเฮ็ดแบบนี้ มีแต่กองซุ้มๆแล้วเอาแกบมาใส่เอาโลด รุ่นนี้แต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาพุ่นล่ะนี่ แต่ก็ยังมีบางคนเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะนี่ เตาเผาถ่าน อืมคือเฮ็ดดีแท้ คาถาอย่าไปจับของเขานะ เดี๋ยวมันพังลงมาได้มาสร้างให้เขาใหม่นะเนี่ย หาขี้ตมใส่มาโอบเฮ็ดให้มัน
ต้ม
เฮ็ดดีนะจ๊ะพี่น้อง
ดินเผา
ดินเผานั่นแหละ เขาเรียกเตาเผา บ่ได้มาเบิ่งอันช่วงที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นเอาดินเหนียวบ่ มันบ่พี่น้อง ก็สิบ่ดินธรรมดานี่บ่ แล้วมันถืกไฟ มันบ่แม่นดินเหนียวดอกนี่ เห็นบ่ ดินธรรมดาล่ะพี่น้อง มาเฮ็ด มันถืกไฟมันก็แข็ง พุ่นเขาเจ้าอั่น คนมีเงินเขาเจ้าไถอั่น เขาเจ้าไถหุดนาไว้แล้วพี่น้อง เพิ่นบ่อึดแนวเฮ็ด ไถหุดนาไว้อย่างดี นาเขาเจ้าหญ้าบ่มีพอเส้นฮอดหน้านา อันนี้คืออั่น สูบน้ำพี่น้องเพิ่นสูบน้ำ เนี่ยยาวมาพูน ป่าอ้อยพุ่นพี่น้อง บ่แม่นใกล้ๆเด้ บักโชคมันแล่นลงมาแล้ว โชค เพิ่นสูบน้ำใส่ป่าอ้อยพี่น้องพูนน่ะป่าอ้อยพุ่นที่ย่างลงมา หมาเพิ่นพี่น้อง มันคิดว่าเฮาสิมาลักของมันบ่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง